แต่ว่าวันนี้มีมีแว่นมาให้มาให้ซ่อม
ครับ
โอ้ AO เป็นไง มีสองอันนะ
ครับเลเบนกัน
อันนี้ อ๋อนี่เขี้ยวหักไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ยหักเงี้ยซ่อมไม่ได้แล้วนะ แล้วก็อันนี้ AO นี่ครับ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอันนี้คือเลนส์กระจกนะเนี่ยอันนี้คือเลนส์กระจกนะ ถ้าเนี่ยเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าจะซ่อมนะ ถ้าเพื่อนๆจะซ่อมเองอ่ะผมว่าถ้าขาเป็นอย่างเงี้ย ต้องถอดเลนส์ออกมาก่อนนะ ปรับเข้าไปดิบๆไม่ได้นะครับ เลนส์แตกนะ มาไปดูใกล้เลยดูใกล้ดูใกล้ ไขเยอะ เอาแล้วเลนส์ออกมาก่อน แล้วก็ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปแล้วไขแน่นนะครับ เนี่ยใส่น็อตเข้าไปแล้วไขแน่นนะ ไขแน่นเลยเหมือนเหมือนมีเลนส์เลยนะ นี่คือวิธีนะ ถ้าเพื่อนๆหรือช่างมือใหม่นะครับ ที่จะไปปรับใช้นะ เนี่ยไขกลับไปเหมือนเดิมแต่ไม่มีเลนส์นะ คราวนี้เราก็มาปรับที่ขานี่ มาปรับที่ขานี่ เราก็ดูว่าทรงขามันเบี้ยวขนาดไหนนะครับ อันนี้เบี้ยวจากตัวตัวนี้เลย ตัวแกนนี่ ถ้ามีครีมแข็งๆอ่ะใช้ครีมแข็งๆเนี่ยปรับเลย อันนี้เครื่องมือตรงนี้อาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่แต่แบบ จะลองดูนะว่าได้ไหม ปรับเข้าไปทางนู้นนะ ปรับเข้าขาเป็นกลางใช่ปะปรับเข้าไปเลยดู ดูดูนะครับ เนี่ยปรับเข้าไปเลย ดูว่าได้แค่ไหนเดี๋ยวดูไว้ ถ้ามันมีเลนส์กระจกอยู่อ่ะ มันจะ ขาแว่นเนี่ยมันจะบีบเลนส์กระจกแตกเลย ลองดูอ่ะอ่าใกล้เคียงละใกล้เคียงละ เฮ้ยตรงเลยด้วย อ่ะเดี๋ยวใส่เลนส์นะพอพอสมมติตรงแล้วใช่ป่ะเนี่ยตรงแล้วก็ใส่เลนส์กลับไป เนี่ยก็ถอดถอดถอดน็อตออกมาเหมือนเดิม เนี่ยลองใส่เลนส์กลับไปดูครับว่า แล้วก็ไขแน่น อ่าเริ่มตรงแล้วเริ่มตรงแล้ว เนี่ยพอไขแน่นปุ๊บ ตั้งความหนืดของขาด้วย นี่เห็นไหม ลงแล้วนี่ลองดูอ่าเอาดูตรงๆใส่โชว์สักหนึ่งรอบเลยใส่โชว์สักหนึ่งรอบ แน่อุ้ยเอ้ยเอ้ยแว่นยังเบี้ยวอยู่เอียงเอียงอยู่นิดหน่อยวะ ไม่เอียงอ่ะ เอียงจากอะไรอ่ะ
หน้าหน้าผมเอียงไหม
เอ้ยไม่รู้ลองใส่ดิลองใส่ดิ ใส่ อ่าเป็นไงโอเคยังกับกับตะบับตอนที่มา
โอเคเลยครับ
เออไงยอดเนี่ยแค่นี้ครับแค่นี้ครับ จะได้ละเดี๋ยวผมปรับดูความตรงอีกนิดหน่อย